ข้าสั้นค่อยดึงละเด้อ อืม ยะเฮา มันเป็นหยังคือจังมันดึงบ่ได้อะ ค่อยเห็นอยู่เด้แต่ว่ามันดึงบ่ได้
เออนี่เจ้าเจ้าออกแห้งหลายอยู่บ่
ค่อยขอดึงอีกเทื่อเนาะสนะ อืม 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 ว่าหันเจ้าบอกว่าบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นก็สร้างมันบ่เป็นความผิดของข่อย อย่าสะคืนคำเด้อ
เอานี่เป็นหยัง เป็นหยังเจ้าสาวของ Goblin
ข่อยบอกว่าอย่าสะคืนคำ ยืนอยู่ซื่อๆแน่สิได้บ่ข่อยให้เงินก็เจ้าอีกเด้อสิบอกให้
ข่อยก็อยู่ซื่อๆแล้วเซียวซ้ำไหนอีกเอาสัญญาขึ้นมาโลดข่อยสิเผามันเอามา
เดี๋ยวก่อนติล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วต้องเป็นจังซี่คักๆข่อยเข้าใจแล้ว
อีหยัง
ก็เรื่องเจ้าชายต้องสาปคือจังในนิทานนั่นเด้
แล้วมันอีหยังเล่า
อืม กระจูบสันตัว ข่อยใจฮ้อนโพดเข้าใจข่อยนะเด้อ
มื่นตาติล่ะ
อืม ข่อยมื่นตาอยู่แล้ว
ว่าหันเจ้าหัวแต่เฮ็ด เป็นบ้าแล้วสบอ
หืม บ้าสมบ่ ข่อยอุตส่าห์พยายามเต็มที่เพื่อซอยเจ้าเด้นี่คิดว่าข่อยอยากเฮ็ดหลายเถอะบ่ข่อยเองก็เสียสละคือกันเจ้าคือสิเคยเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ กะย่าเถอะ
ข่อยอีหยัง
กระจูบแรกของข่อยหั่นเด้ บ่น่าเสียจูบแรกไปจังสั่นเลย มานี่มาขอลองอีกกันดู
บ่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 เจ้ายืนคุยอยู่หั่นล่ะ